พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตร ศาสตราจารย์พิเศษ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตร ประสูติเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2458 เป็นพระราชโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสิทธิ์นฤมล พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตร เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์เมื่อพ.ศ. 2464 เลขประจำพระองค์ 1824 หลังจากนั้นได้เสด็จไปทรงศึกษาในประเทศอังกฤษเมื่อพระชันษาได้ 8 ปี โดยเริ่มศึกษาในโรงเรียนที่เมืองอีสต์บอร์น แล้วทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนแฮโรว์จนจบชั้นมัธยมศึกษา จากนั้นทรงเข้าศึกษาที่นิวคอลเลจ มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ทรงสนพระทัยในวิชาวรรณคดีและโบราณคดีเป็นอย่างมาก โปรดการอ่านและการประพันธ์เป็นชีวิตจิตใจ ขณะที่ทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษและมีพระชนมายุเพียง 19 ปี ทรงแปลวรรณคดีเรื่องริริศพระรอ และทรงพระนิพนธ์เป็นบทละครใช้ชื่อเรื่องว่า The Magic Lotus และการแสดงโดยชาวอังกฤษที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาแล้วได้เสด็จกลับมารับราชการเป็นอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนกระทั่งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์พิเศษในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาต่างประเทศ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2497 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปี พ.ศ. 2498 หลังจากนั้นทรงไปรับราชการในตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำกรุงนิวเดลี ประเทศอินเดีย ประจำกรุงโคลอมโบ ประเทศศรีลังกา และเอกอัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็มประจำราชสำนักเนปาล ราชสำนักอัฟกานิสถาน ราชสำนักเดนมาร์ก และกรุงโคเปนเฮเกน พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรมีความสามารถด้านอักษรศาสตร์ และเป็นกวี และนักแปลใช้นามปากกา เปรมชัยยา ทรงรับราชการในตำแหน่ง กรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรรมการสภาวัฒนธรรมแห่งชาติ ผู้อำนวยการแผนกภาษาต่างประเทศ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายกสมาคมฝรั่งเศส กรรมการแห่งคณะกรรมการว่าด้วยการศึกษา วิทยาศาสตร์วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติตามลำดับ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตร สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ.
2524 สิริพระชันษา 66 ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า พระราชทานพระโกศกุดั่นน้อย ทรงพระศพ ประดิษฐานณศาลา บรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2524 ณ พระเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส และในวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2524 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลตรี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล เสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการเก็บพระอัฐิ เลี้ยงพระสามหาบและทรงทอดพระไตร พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตร เสกสมรสกับหม่อมงามจิตรบุรฉัตร ณ อยุธยา เมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2482 มีพระโอรสบุญธรรมหนึ่งคน คือหม่อมหลวงธีรฉัตร บุรฉัตร ซึ่งเป็นบุตรของเฟื่องฉัตร ดิศกุล พระขนิษฐาร่วมพระบิดา ในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตร ตำแหน่งทางวิชาการ ศาสตราจารย์พิเศษประจำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศาสตราจารย์พิเศษประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์